โยอัญชริกรณิโย อนุตังปุญญเขตังโลกัสสติ โมพุทธายะมะกาโรพระกุกุสันโธพุทธเจ้าโมกาโรพระโกนาคมโนพุทธเจ้าพุทธกาโรพระกัจจโปพุทธเจ้าทากาโรพระศรีสิริกาสักยมุนีพุทธเจ้ายกาโรพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าขอเดชเดชะบารมีพระชินสีพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะอยู่ตาซ้ายโมอยู่ตาขวาพุทธอยู่หน้าทาอยู่หลังยะอยู่กลางกระหม่อมพระบิดาอยู่บ่า ขวา21พระมารดาอยู่บ่าซ้าย12วิญญาณทั้งสี่ของข้าพระเจ้า อยู่ในดอกบัวทองสำหรับรองรับข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าอยู่ในอู่นั่งตัวข้าพเจ้าอยู่ในอู่นอนจิตตินิพพานั่งจิตตินิพพานอนนิพพานะเพชรทั้งเจ็ดชั้นมา ปกป้องประสิทธิพรชัยยะมงคลให้แก่ข้าพเจ้าด้วยพระอรหังพระอรหังพระอรหัง สาธุสาธุสาธุอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพระ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าขอกราบอัญเชิญพระธรรมเจ้าขอกราบอัญเชิญพระสังฆเจ้าขอกราบอัญเชิญพระศรีสันเพชรได้โปรดเสด็จมาอยู่หน้ากลางเกศาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพระอิศวรเจ้าได้โปรดเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญ พระนารายณ์เจ้าได้โปรดเสด็จมาอยู่บ่าขวาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพระคงคาได้โปรดเสด็จมาเป็นน้ำลายของข้าพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพระนารายณ์ได้โปรดเสด็จมาเป็นลมปากของข้าพระพุทธเจ้านะมะพะทะ ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพญานาคได้โปรดเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลของข้าพเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอัญเชิญพระกาฬได้โปรดเสด็จมาเป็นดวงใจของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอจงเป็นกรรมสิทธิทุกเมื่ออย่ารู้เบื่ออย่ารู้หน่ายด้วยเดชเดชะ คุณพระยาธิบายอันเลิศล้ำอยู่ในห้องถ้ำคูหาขณะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ และเสด็จขึ้นสู่พระนิพพานพระองค์ได้ทรงตรัสฝากพระศาสนาไว้แก่เทวดา พุทธนาคตลอดจนถึง ท้าวสามลราชตาม โอวาทจันทองค์การ ให้ได้ 5,000 พระพรรษานั้น ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายได้โปรดเสด็จเห็นแก่พระศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ร้ายให้บรรเทา ที่เบาให้เสื่อมหาย สรรพจิตทั้งหลายขอจงเป็นประสิทธิเม พุทธังวจนังประสิทธิเมธัมมังวจนังประสิทธิเม สังฆังวจนังประสิทธิเม สีวันนี้เป็นวันดีเลิศ เลิศล่ำเลิศยิ่งกว่าวันใดๆทั้งหลายข้าพเจ้าขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณสถานที่นี้ ประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อเชิญพระพรหมเทพเทวามาเป็นสักขีพยานในการประกอบพิธีบวงสรวงขอ เลิก ขอชัยขอความร่ำรวยมั่งมีสีสุขเพื่อเป็นสิริมงคลให้เจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแก่อธิษฐานเอาเด้อให้แก่ผู้ใดข้าพเจ้าที่ อธิษฐานอย่างกับอธิษฐานเอา
ข้าพเจ้านางมณีวรรณ ชาติ แล้วก็ FC ทุกทุกท่านที่ เขาฝากเขามา ร่วม
ข้าแต่พระรัตนตรัยพระพรหมทั้งหมดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพยดาฟ้าดิน ทุกท่านวิมานทั้งหมดขออัญเชิญมาเป็นที่พย สกาเลนะ พุทธัง ปูเสมะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง ปูเสมะ อิมินา สกาเลนะ สังฆัง ปูเสมะ อิมินา สกาเลนะ อะระหันตัง ปูเสมะ อิมินา สกาเลนะ เทวตานัง ภุมมเทวตานัง ลุกขเทวตานัง วิษณุกันเจวะ สักกาละภูตัง อภิปูสยามิ พระยังคันเต ทีปะทูปะ บุพพวรานิ รัตนัตยสะเสวะ อภิปูเสมะ อัมมหากัง รัตนัตยสะ ปูชา ทิคลตัง หิตะ สุขาวหาโหตุ อาสาวะ ขยปฏิยา สาธุเอาปักเลยเลยปักถูกตาม คุณนะใส่ผลไม้ไว้นะใส่อะไรย่างอะไรย่างอะไรย่างปักตามผลไม้ ปักน้ำกันปักเบิดต้นขึ้นละ
ค่ะบัดนี้ปักธูปปักธูปนะ เวียนเวียนเวียน
เวียนก่อนเวียนเวียนก่อนค่ะ
มาทั้งที่ค่ะ ให้เดินเวียน FC บอกว่า ของใจบุญคือจังบ่ค่อยชัดว่าซั่นค่ะ
ค่ะกำลังปักธูปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ดูให้จบนะคะเพื่อ ที่จะได้ เลขชุด8อรหันต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากรับโชคมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้กำลังปักธูปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ผู้คนก็แห่ขอโชคเนาะค่ะพี่น้องหลังจากแตกเป็นล้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนแห่ วัดแทบแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางนุ่งกะหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะรถก็เต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง YouTube ก็หลายช่องเนาะค่ะทีมงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาหลายมาครบทุกคนละค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องเนี่ยกำลังปักธูปเนาะค่ะผลไม้เพื่อที่จะขอโชคขอชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เปิดดวงรับโชคก็มีเนาะค่ะพี่น้องพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดที่ปวดขาปวดหลังปวดเอวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มา รักษาได้เนาะค่ะที่อยู่ที่วัดป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดป่าจอมศรีเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะหรือมาบ่ถูกก็โทรมาทางแอปได้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนให้โชคบ่อันเบียร์ <laughs> ขวัญถุง
อ้อมไปเรื่อย
ค่ะจุดธูปผลไม้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อ ขอโชคเนาะค่ะ เอาไปเป็นขวัญกระเป๋าเนาะแม่ ขวัญกระเป๋า <laughs> ไปขวัญกระเป๋า จ้ะขวัญกระเป๋าก็สิได้เงินล้านก็มัน ได้เงินล้าน
เงินล้านเงินล้าน
เนาะแม่เนาะ
เออเอาเงินล้านเด้อ
จ้ะว่าสาธุแม่ ค่ะ <laughs> ค่ะกระโปยดอกไม้เนาะค่ะที่โต๊ะบวงสรวงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งออกไปใส่เด้อค่ะพี่น้องรอเอาตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะชุด8อรหันต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเด็ดตัวดีเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็หลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะแห่วัดแทบแตกเลยเนาะค่ะพี่น้องหลังจากล้านแตกเนาะค่ะรับเงินล้านเต็มๆนะคะชุด8อรหันต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ นะคะพี่น้องค่ะ เปิด ดวงรับโชคก็มีเนาะค่ะเปิดดวงก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องปวดแข้งปวดขาเนาะค่ะอยากมารักษาเนาะค่ะพี่น้องก็มาได้เด้อค่ะพี่น้อง
เปิดลำบวงสรวงเด้อยังไงเด้อ เปิดลำบวงสรวง
ก็จะมีพิธีบวงสรวงลำบวงสรวงอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถูกเป็นล้านจนจ้างหมอลำมา เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีหมอลำด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆเนาะค่ะก็มาฟังลำกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ
เอาเด้อปู่เอ้ย ขอเป็นประธานจุดโทษเด้อครับที่ตัวใดที่มาก็ให้อยู่นี่ละ
ค่ะ ไอ้บุญพารวยกำลังจะจุดธูป ขอโชคเนาะค่ะ รอลุ้นกันเนาะค่ะว่าจะออกมาตัวไหนเนาะค่ะ
เมื่องวดที่มาเนี่ยเอาสามตัวตรงๆปู่เอ้ย วัดว่าร่างสร้างบาทเดียวมันเรียกปึ๊บ
ค่ะบุญพารวยได้เป็น ผู้จุดธูปเนาะค่ะพี่น้องเสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องรอลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้องว่าจะออกมาตัวใดเนาะค่ะ
อันใดก็ อาศัยบารมีปู่นี่ล่ะอันใดก็ได้ ผู้หูแจ้งตาที่ผู้หูแจ้งตาเห็นนี่ล่ะ
เลขธูปพิธีบวงสรวงหลังลานแตกเนาะค่ะ8โพแล้วค่ะพี่น้องน่าจะเป็น8แล้วค่ะ
ฮะ ตรงกับอ้ายบ่
โตแล้วค่ะ
ครับ
น่าจะเป็น3
น่าจะเป็นเลข3
3ไม่3ก็2
ไม่3ก็2
ถ้า2หัวมันจะต่ำกว่านี้
แม่นปะคะ
แม่นมา
เอาลุ้นไปนำกันตัวที่2จะเป็นตัวใดพี่น้อง FC ค่ะ
จะ8กับ2เนาะ
2
เลข2ค่ะค่ะ
2
8 2
2 2
8 2
น่าจะเป็น2ค่ะ ไม่
ตัวบนจะเลข8ไหมคะ
ค่ะ
2 2จริงๆด้วย
ค่ะ
2
2โผล่แล้วค่ะ
นะครับตัวที่2โผล่มาแล้วครับผมน่าจะเป็นเลข2เนาะ ตัวที่2ครับ ไม่น่าจะนะครับอย่างนี้เป็นเลข2จริงๆ
ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะตัวที่3มาลุ้นไปนำกันวันนี้อาจจะมี2ตัวเนาะค่ะเพราะว่ามันห่างแล้วค่ะ
เลข2ตัวครับ
เอา2ตัว FC ก็ลงทุนแขนจังๆค่ะ
<laughs>
ท่านไหนอยากได้3ตัวก็เอา0ใส่ไปเลยครับผม
โอ้ แสดงว่าตรงใช่ไหม
สองตัวนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
82
นะครับ82ครับผมสรุปว่า82นะครับ
82 ชัดๆนะคะ
นี่คือเลขธูป พิธีบวงสรวงครับผม นะครับสรุปว่าคือตัวเลข82เอา
มีนะ มี 3 ตัวนะ
เอาน่าจะมี
เหมือนจะมีตัวที่3อยู่ห่างมากเลย
มี 0รอลุ้นตัวที่3นะคะ
นึกว่าจะมี2ตัวแม่นตัวนี้
มี3
แอดบอกว่าถ้าพอได้อยากได้ตัวที่3เอา0ใส่ว่าสั่นอย่าบอกว่า0นี่ดีเด้อ
อย่างเป็นอย่างที่ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็
เลขศูนย์
จับเจอเสกลอตเตอรี่เลยอีลาเห็นตัวใด
ศูนย์
อ๋อ
8จริงๆด้วย
8ครับผมไม่ใช่0นะครับตัวที่3คือเลข8ครับ828ครับผม
828 828
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะตัวเลขถูก 828ชัดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ828เด้อพี่น้อง
ชัดเจนครับผม
ที่
FC
828
บวงสรวง
ค่ะ
ครับผม
หลังลานแตกค่ะ
เอาบานี้ก็ชัดเจนแล้วในส่วนตัวเลขครับผมเดี๋ยวบานี้หลังจากนี้ครับผมแอดก็จะไป ทายพิธีเปิดดวงให้ได้รับชมรับฟังกันครับผม เนาะ จังไดก็ลองเบิ่งครับผมชอบ
นะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นเลขธูปที่บุญพารวยได้จุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้3ตัวนะคะพี่น้อง828เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะได้มาแล้วเป็นเลข หาบนะคะ82นะคะหรือว่า88ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องหาจับเสียงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นธูปจุด งานบวงสรวงเนาะค่ะเปิดโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้องเปิดโชคเปิด ขอโชควันที่1เนาะค่ะมีนาคม2566เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องมักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ